ได้ครับ แต่ว่าไม่เหมาะสำหรับเกมแบบนี้นะครับผมก็คือแบบว่า ไม่แหลกไม่กระตุกด้วย เฮ้ยคือ อะไรก่อน หมุนเป็นเบเบเลย ชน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 สักกัน สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Samsung Galaxy Z Fold 5 นะครับผมกับ part การเล่นเกมนะครับผมอ่ะไม่เป็นการรอช้านะครับผมตัวเล่นเกมเนี่ยเราจะเล่นได้ทั้งหมด 2 จอนะครับไม่ว่าจะเป็นจอใหญ่นะครับผมที่เป็นจอใน แล้วก็จอนอกที่อยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับผมเอาละครับวันนี้เราจะมารีวิวการเล่นจอกลางนะครับผมหรือว่าจอด้านในนะครับอ่ะเราไปเริ่มมาที่เกมแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับผมกับตัวเกม ROV ครับ นี่นะครับผมตัว ROV นะครับผมเมื่อเวลาเรากางจอมาแล้วครับในการเล่นเกมเนี่ยมันก็จะถูกออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ถูกเอนข้างมานะครับโอเคครับผมแล้วครับมาเดี๋ยวผมก็จะเริ่มอัดวิดีโอหน้าจอนะครับผมว่าในการเล่นเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ resolution ที่เราได้เห็นนะครับผมว่าจะเห็นอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคครับผมก็ทำการบันทึกหน้าจอนะครับผมก็เอาในส่วนของตัวระบบมีเดียเสียงอย่างเดียวนะครับ โอเค บันทึกวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะออกยังไงเอ่ยตรงนี้ปกติ ต้องติ๊กเข้าไปชมก่อนไหมเอ่ย อาจจะบอกตรงๆนะว่าเป็นอุปสรรคในการออกครับออกยากนะครับผมโอเคเข้ามาแล้วนะครับ โอเคผมก็จะทำการ test ฮีโร่เหมือนเดิมนะครับผมนี่เลยครับกับตัวเกม ROV ครับ สัดส่วนนะครับผมสังเกตว่าเราจะถูกบีบลงมาให้แคบกว่าเดิมนะครับผมนี่เลยนะครับตอนนี้ก็อัดวิดีโอหน้าจอแล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฮีโร่กันเลยดีกว่านะครับผมฮีโร่ที่ผมจะทำการเลือกทดสอบครับเป็นฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดของผมเลยนะครับผมอย่างตัว Narcos นะครับผม Stellar Trooper นะครับโอเคครับทำการทดลองฮีโร่ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภาพนะครับผมคุณภาพของตัวเกมว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับนะครับผมทุกอย่างของผมเนี่ยผมเซตไว้สูงสุดอยู่แล้วนะครับผมและค่า FPS เนี่ยก็จะอยู่ที่ 60 นะครับเมื่อเวลาเรากางจอออกมา ทุกอย่างเนี่ยผมจะ setting ไว้สูงสุดทั้งหมดเลย นะครับผมคือก่อนหน้านี้คือเซตมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะให้ดูคุณภาพของตัวภาพนะครับผมสังเกตว่าดูว่ามันจะดูใกล้มากๆเลยนะครับเมื่อเวลาที่เรากางจอแต่เราออกมาอยู่ระยะไกลแล้วนะครับถ้าเราเลือกในส่วนของตัวระยะใกล้นี่ก็อันนี้คือแบบว่าใกล้สุดๆเลยนะครับจะเห็นฮีโร่แบบ ชัดมากๆเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมกดออกมาเป็นระยะไกลนะครับผม แบบนี้นะครับ สีสันของภาพครับผมก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอัตราส่วนเนี่ยคือมันแคบกว่ากันเนี่ยคือมากๆเลยนะครับแทบจะบอกว่าเหมือนกับเราเล่นโทรศัพท์เนี่ยประมาณแบบ1 ต่อ 1 เลยนะครับผมแต่คือเราได้รับชมแบบว่า ในส่วนของตัวอรรถรสของตัวเกมนะครับผมของตัวฮีโร่ต่างๆเนี่ยคือมันสีสันเนี่ยมันดูสวยงามแล้วมันดูแบบใกล้จริงๆนะครับก็เหมาะสำหรับเกมที่แบบว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
I don't revel in glories,
เล่นระยะใกล้นะครับผมแต่ถ้าแบบเกมไหนที่แบบว่า
but the smiles from retrieving the stellar core
ต้องมีระยะแบบ มองศัตรูมองอะไรก่อนหน้านี้ครับ
indeed inspires me further.
ระยะไกลเนี่ย คืออันนี้คือไม่ work เลยนะครับผมเมื่อเวลาเล่นกลางจอนะครับแต่ในกรณีกลางจอเท่านั้นนะครับผม ในกรณีหุบจอเนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมบอกตรงว่ามันโกงมากๆนะครับเวลาที่เราเล่นเกมโอเคครับ
Trying to uncover the truth behind magic will only lead to losing one's
โอเคครับ frame rate ของเขานะครับผมก็อยู่ ที่ 60 ตลอดเวลานะครับ สีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ใกล้ตัวฮีโร่นะครับใกล้ตัวละครเนี่ยมันก็เลยดูแบบว่าชัดมากๆเลยนะครับ
To the constellation!
ดูแบบว่าโอ้โหแบบสะใจนะครับแบบเวลาอยู่ใกล้ๆ
The curtain of the star.
คือจริงๆ แล้วในส่วนของตัวเกม ROV ครับเราต้องใช้ระยะพื้นที่ ประมาณหนึ่งครับในการ
Fall to the stellar core.
มองเห็นนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเป็น อัตราส่วนแบบว่าประมาณสัก
Shift the stars. Change the shadow.
16:9 อย่างนี้ครับในการเห็นนะครับผมกึ่งๆนะครับ 16:9
To the constellation!
4:3 หรือ 16:9 นะครับ
Hidden among the myriad of stars.
สีสันของตัวหญ้านะครับผมก็ดูแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะครับในการเล่นเกม นี่ครับ
Lacking novelty,
ถือว่าโอ เคเลยนะครับ
one can only exit the state.
คือโอเคคือในการเล่นเกมเล่นได้ครับแต่ว่าถ้าอย่าง ROV เนี่ยบอกตรงว่าไม่
The curtain of the stars.
work ภาพก็ดูสวยนะครับผมแล้วก็ในการตัดตรงนี้นะครับที่เป็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตัวจอเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรค ก็สามารถกดหรือว่า
Shift the stars.
touch skill ได้ง่ายดีครับสำหรับการกางจอเท่านั้นนะครับ
Change the shadow.
ในการตอบสนองการ touch เนี่ยก็เร็วพอสมควรนะครับผม
The curtain of the stars.
สังเกตเลยนะครับ
Never all to the constellation.
สวยงามดีครับผมตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ค่อยร้อนนะครับผมยังไม่ค่อยร้อนนะครับเพราะว่าเป็นเกมแรกนะครับผมแต่สำหรับ Samsung Galaxy Z Fold เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนท้ายอีกทีนึงนะครับว่าสำหรับเล่นเกมเนี่ยโอเคไหมนะครับผม
Just beginning.
อย่าง ROV ถือว่า
Fall to the stellar core.
เล่นได้ครับแต่ว่า
Shift the stars.
ไม่เหมาะสำหรับเกมแบบนี้นะครับผมก็คือแบบว่าในการที่เล่นเกมแบบต้องมองแบบว่า
Change the shadow.
รอบๆข้างนะครับผม
Return it.
โอเคครับก็จบไปในส่วนของตัวเกมแรกครับผมกับตัวเกม ROV นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำการปิดเกมนะครับแล้วก็ไปลองเกมที่2กันเลยนะครับผมเกมต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเกม PUBG Mobile นะครับผม PUBG Mobile เนี่ยอันนี้คือผมบอกตรงๆนะผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเองนะเล่นใน Emulator นะครับผมก็คือเอาไปเล่นในคอมนะครับแต่เป็น PUBG Mobile แหละครับผม โอเคครับตอนที่ผมโหลดเกมตัวเนี้ยคือบอกตรงๆนะว่าเครื่องร้อนมากๆเลยนะครับในการดาวน์โหลดเนาะคือผมปิดทุกอย่างแล้วแหละแต่เวลาในการใช้งานจริงๆนะครับผม Galaxy Z Fold เนี่ยบอกตรงๆนะว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่ คือเป็นโทรศัพท์ที่แบบว่าทำงานนะครับผมแต่ถามว่าเกมมาเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่คือมันเหมาะสำหรับการทำงานอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนการ setting ก่อนนะครับผมการ setting ของตัวเกมนะครับผมและก็ในส่วนของตัว resolution กราฟิกเสียงต่างๆเนี่ยคือเราสามารถเปิดได้ถึงUltra HDR นะครับแต่ในส่วนของตัว Extreme HDR เนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัว frame rate เนี่ยเราสามารถเปิดได้สูงสุดถึงเป็นแบบว่า ultra กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ชัดมากๆเลยนะครับผมและก็ต่อมานะครับในส่วนของตัว Movie นะครับภาพเนี่ยผมก็เลือกได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวการตั้งค่าทั่วไปความละเอียดของภาพเนี่ยผมเลือกคูณ4นะครับผมขอเลือกเป็นแบบว่าให้เห็นก็คือคลาสสิกดีกว่าแล้วกันนะครับเผื่อจะได้แบบมองเห็นนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการอัดต่อจอนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำการเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผมผมก็ทำการในส่วนของตัวการ test กับ bot นะครับผมก็เริ่มกับ bot นะครับในการเข้า PUBG อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับโอเค นะครับก็เข้าในตัวเกมก่อนนะครับผมก็เองก็ไม่ได้เล่นนานนะครับผม test กับ bot นะครับ AI Liquid นะครับผม อยู่ตรงไหนเอ่ย เข้าทุกครั้งนะครับผมลืมทุกครั้งเลยอ่ะ AI Liquid นะครับผมก็ทำการ test นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม คือสีสันของตัวเกมในการมองนะครับแบบว่าต่อจอต่อจอหรือว่าเรามองด้วยตัวเองเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับผมคือ Galaxy Z Fold เนี่ยเป็นโทรศัพท์แบบตัวท็อปนะครับแล้วก็คือเล่นในภาพที่แบบว่าสูงมากๆคุณภาพภาพเนี่ยสูงเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับแต่ในการเล่นสัดส่วนของตัวเกมตัวนี้เนี่ยจะเหมาะไม่เหมาะนะครับผมก็คืออันนี้คือผมเปิดครั้งแรกเลยนะครับผมเพราะว่าปกติเราจะเล่นภาพกึ่งๆแบบว่า 16:9 กึ่งๆประมาณนั้นนะครับผม 4:3 หรือ 16:9 นี่แหละนะครับแต่อันเนี้ยคือมันเป็นแทบจะบอกว่า1:1หรือ 2:2 เลยอ่ะคือมันไม่รู้ว่าสัดส่วนจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมเอาละครับอ่ะโอเคครับเราก็โหลดเข้ามาแล้วนะครับผมระหว่างที่ดาวน์โหลดนะครับผมทุกอย่างเนี่ยผมปรับสุดนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับอ่ะแล้วไปดูสีสันของตัวภาพก่อนเลยครับก่อนเข้าไปเริ่มเกมนะครับไปดูใกล้ๆ ดูตัวหญ้าดูอะไรอย่างงี้ครับ ไม่รู้เขาถือปืนกันยังไงนะครับผมแต่ผมถือไม่เป็นนะครับเราหันมาดูข้างหน้าได้ไหม ดูฮีโร่ได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้เลยยังไงไม่รู้ครับ ผมอาจ
Good luck, mates.
จะกดไม่เป็นนะครับอ่ะโอเคครับผมก็ตรงนี้มันก็ไม่มีเรื่องการแจ้งเตือนเรื่อง frame rate ต่างๆเนาะก็ไม่มีบอกนะครับแล้วก็อ่ะโอเคนั่งนะครับยืน ให้ไปดูตัวภาพใกล้ๆนะครับ ตัวหญ้า โอเคก็ถือว่าเป็นไปได้โอเคนะครับ ในส่วนของตัวเพจเกม PUBG นะครับผมก็เล่นได้นะครับไม่น่าติดปัญหาอะไรโอเคครับ ถ้าสมมุติตัวภาพกระพริบยังไงต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าผมอัดเป็น frame rate 60 มาไว้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวภาพจริงเนี่ย นะครับภาพจริงเนี่ยเราอัดวิดีโอหน้าจอไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ในการอัดภาพจอต่อจอเนี่ยคือผมอัด frame rate 60 แล้วภาพมันกระตุกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ไม่รู้เปลี่ยนเฟรมทันมั้ยนะแป๊บหนึ่งนะครับ frame rate 25 มาแล้วครับผมอ่ะสังเกตว่าภาพเริ่มไม่กระตุกนะครับ โอเค อ่ะครับผมก็จะทำการเริ่มเกมนะครับผม ตอนนี้จุดที่เราจะโดดเนี่ยอาจจะขอแยกออกไปนะครับผมอาจจะโดดไปลงที่ power plant นะครับ ถึงว่าเอ่ย ไม่น่าถึงนะครับ อาจจะต้องวิ่งราวอีกแล้ว โอเคครับ สีสันนี่ก็โอ้โหเหมือนในคอมจริงๆเลยนะคือรีวิวแบบไม่อวยนะแต่คือแบบ มันชัดอะครับ ชัดครับ แต่ว่ารู้สึกว่าอัตราในการมองเนี่ยมันอาจจะขาดไปส่วนหนึ่ง นะครับผมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นประจำเนี่ยอาจจะทราบนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้เล่นนานละ ตรงนี้มันขึ้นได้ปะวะ ไม่ได้ ไม่ได้แต่ขึ้นไม่เป็นก็ไม่รู้นะอ่ะโอเคครับ โอ้ยได้ปืนกันแล้ว แต่เป็นซีเรียสนะครับบอทแต่บอทก็คิวเราได้นะครับ มันคืออะไรเอ่ยมีเสียงเท้าอุ้ยนั่นแน่ มองไม่เห็นด้วย โอเค ล็อกอยู่ครับ ถ้าแบบว่าเล่นเกมไม่เก่งยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่เมนเกม PUBG นะครับ แต่เธอเล่นในคอมมาเล่นได้นะครับ เก็บเปลี่ยนกระสุนยังไงเอ่ย reload อ๋ออันนี้เปลี่ยนมุมภาพ นะครับผม เอา reload กระสุน ถ้าเฟรมตกจอไงต้องขออภัยนะครับอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับโอเค วิ่งหาไปบวก อยู่ไหนกันหมด ข้างนอก อย่ากลัวดิครับอย่ากลัว บอกตัวเองนะครับว่าอย่ากลัวเพราะมันคือบอท แต่ถ้าเราเล่นอ่อนเกินก็มันก็ฆ่าเราได้นะครับ ผมก็ ไม่ได้เซตในส่วนของตัวเกมหรือไจโรอะไรนะครับอันนี้คือเป็นรีวิวในส่วนของภาพอย่างเดียว นะครับ โอ้ให้ดูสีสันของภาพ สวยนะครับสวย ถือว่าดีครับ นั่นเลยเราเน้นบวกก่อนดีกว่านะครับเผื่อคนดูจะรอดูเรา ดูภาพนะครับไม่ได้ดูฝีมือนะครับ คือแบบพอมันมีลำโพงคู่อ่ะมันรู้สึกว่าแบบว่าเสียงอ่ะมันอยู่ทางซ้ายทางขวามันแบบมันได้ยินเลยอ่ะ ถือว่าดีครับถือว่าดี ใครอยู่หน้าเอ่ย ถ้าเราวิ่งปกตินี่ตายไปแล้วป่านนี้ มีใครที่แบบ อยากให้ซูมไหมวะมีไหมนะ เดี๋ยวดูดิ โอเค โอเคถือว่าดีครับ ก็ ใช้ได้นะครับผมกับการเล่นบนหน้าจอแบบนี้นะครับแต่ว่าอัตราส่วนเนี่ยมันอาจจะหายไปสักหน่อยนึงนะครับก็เลยแบบว่าดูยากนิดอ้าว โดนบอทยิงนะครับผมก็คือไม่ต้องรอเลยนะครับเราสามารถปิดตัวข้ามตัวเกมตัวนี้ไปได้เลยนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะกับในส่วนของตัว PUBG นะครับอย่างเกมต่อมานะครับผมเกมที่3นะครับผมเป็นเกมที่ สาวก รอนะครับผมเป็นเกมที่ภาพสวยที่สุดนะครับโอ้ยจอลายนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนอัตราส่วนก่อน frame rate ก่อนนะครับเผื่อจอมันจะได้ไม่กระพริบนะครับ กลับมาที่ frame rate 60 ดูนะครับผม ดูว่าจะกระพริบไหมนะครับ เนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่ burn สเปคมากๆเลยนะครับผมก็อยากจะรู้ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาร้อนหรือเปล่า นะครับเราก็ไปดูกันนะครับ มาดูที่ตัวตั้งค่าก่อนนะครับผมกราฟิกเนี่ยผมจะขอเลือกปรับแบบสูงสุดเลยนะครับผมแล้วก็ตัว frame rate เนี่ยก็จะปรับไว้ที่60นะครับว่าภาพเนี่ยตัว Dynamic AMOLED นะครับผมของตัว Samsung เนี่ยว่าตอบสนองเป็นไงบ้างดีไหม ว้าว มาแล้วมาแล้ว สักครู่นะครับผมกำลังดาวน์โหลดนะครับ ในส่วนของตัว CPU นะครับผมเป็น Snapdragon อ่ะ8 Gen 2 เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมซื้อมาใช้งานอย่างเดียวนะครับบอกตรงนะชรวยชรวย <laughs> ไม่ค่อยได้สนใจอะไรเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับโอ้โห ภาพแบบ สวยอะ สวยเวอร์ คือแบบ เฮ้ย ครับจริงๆเดี๋ยวโอ้โห ไม่แหลกไม่กระตุกด้วย เฮ้ยคือ อะไรก่อน เฮ้ยถือว่าดีเลยนะครับผม เฮ้ย Genshin นี่น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นใน Galaxy 4 มากๆเลยอ่ะ คือแบบ ไม่รู้ว่าจะมีโทรศัพท์ไหนที่แบบ ชัดกว่านี้ไหมแต่ผมก็ไม่ใช่สาวกแรกๆนะแต่คือ โหอึ้งยอม ยอมครับ แต่การเปลี่ยนแบตของเครื่องโฟนเนี่ยคือหลายตังค์นะครับผมก็แบบ ไม่เอาด้วยนะครับแต่ว่าคือมันน่าเล่นจริงนะครับคือแบบไม่อวยเลย เดี๋ยวทางไหนมีศัตรูให้ฆ่าบ้างไหมเดี๋ยวไปก่อน โอเคครับโอเคเลยในการเล่นเกมตัว Genshin นะครับ สีสันดูแบบ สวยงาม คือ Genshin อ่ะเป็นเกมที่แบบ burn สเปคนะครับคือ burn ไม่รู้จะแบบ จะ burn อะไรยังไงแล้วอ่ะ burn มากๆแต่พอมาเจอแบบ โห สุดยอดเลย ไม่มีตัวอะไรให้ฆ่าเลยแถวนี้ ไม่น่ามีน่าจะเป็นในส่วนของตัว safe zone นะครับอ่ะเราไปว่ายน้ำกันดีกว่า จริงๆแล้วมันมีบอกตาม map ปะเออให้ไปตาม map อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมไปตาม map ก่อนแล้วกันนะครับ map เขาต้องการให้ไปไหนเอ่ย น่าจะเป็น quest นะครับ คือไม่ได้เล่นนานนะครับผมแล้วก็อันนี้คือแบบว่าเราแบบไม่ได้ทำการบ้านก่อนรีวิวนะครับผมก็คือเรารีวิวเลยนะครับรีวิวสดเลย นะครับเพราะว่าช่องผมมองตัวนะไม่เตรียมไม่อวย นะครับไม่อวยสเปคนะครับเพราะว่าใช้งานถ้าชอบก็ชอบครับ ไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยนะครับผมแต่คือโฟอ่ะผมอะชอบนะเพราะว่าคือผมชอบดีไซน์มันนะครับมันเป็นโทรศัพท์ ตัวพับตัวแรกนะครับและอีกอย่างหนึ่งเป็นโทรศัพท์ที่แพงที่สุดในชีวิตผมด้วยนะครับ คือ65,000นี่คือแบบ65,900นะ512กิกนะครับ คือแพงเวอร์อลังการมาก นะครับ แต่ว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่เราเหมาะสำหรับ character คือเราทำงานนะครับ เนาะก็เป็นแบบปากกาจดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำงานนะครับ ที่แบบผมทำ แต่จริงๆแล้วถ้าเอามาเล่นเกมอย่างเงี้ยคือเรา คือตัวผมเองอาจจะใช้เป็นโทรศัพท์ตัวอื่นนะครับผมอาจจะใช้เป็น iPhone นะครับในการเล่นเกมนะครับแต่ถ้าตอนใช้ Samsung เนี่ยคือผมใช้ Samsung มาตั้งแต่ S8 นะครับผม S8 Plus S10 Plus S10 Plus Note 10 Plus ด้วยนะครับผม แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับก็เป็น gen ที่ 4 แล้วครับที่ผมเล่นในส่วนของตัวโทรศัพท์ที่เป็น Samsung แล้วก็เป็นตัว flagship นะครับ กลางคืนนะครับผมก็สีสันดูสวยนะครับ มีใครมาให้เราฆ่าไหมเราอยากจะฆ่าสักตัวอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวลอง ใส่ skill เล่นๆ เดี๋ยวลองหมุนดิ ใส่ skill เล่นๆ
Freeze!
ฟีช โอ้โห คือแบบ จริง
Windblade!
ๆนี่ก็คือสุดยอดเกม
Dodge this!
เกมหนึ่งนะครับ สวยมาก
Hey!
Get 'em! Let it rain.
โอ้ ไม่ธรรมดาครับผมกับเกมเกมนี้ครับอย่างเกนชินนะครับ อ่ะโอเคครับเราไปกันที่เกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมก็จะรีวิวกันหลายเกมนะครับผมคือเกมแบบว่าคลายเครียดนะครับสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยคือแล้วก็เราก็ไม่ได้ลง detail ลึกจ๋าอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีในส่วนของตัวอย่างเกมขับรถนะครับ ครับผมเกมขับรถตัวนี้ก็เป็นเกมที่อยู่คู่ คนไทยมานานแล้วนะครับผมตั้งแต่ผมซื้อ iPad 2 คือ iPad 1เนี่ยไปเล่นของเพื่อนนะครับ แล้วก็ iPad 2 ก็คือ iPad 2 ก็คือแบบว่า ซื้อมาใช้เองนะครับเป็น iPad เจนแรกที่บาง นะครับผมโอเคก็ใส่อายุนะครับอายุผม32นะครับ เฮ้ยชายดีโอ้โหอยู่เลยกู เล่นเลยครับไม่เชื่อมต่อเลยผมมารีวิวกัน นี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกครับเพราะว่าเกมแบบเพิ่งโหลดมาเลยนะครับผมแล้วก็ ทำการลองเล่นผมที่จริงอ่ะเรารีวิวมาหลายเครื่องแล้วครับเรารู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับ แต่เนี้ยก็ทำการเล่น โฆษณาเยอะนะครับ ไวๆครับส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบรถ Lamborghini ด้วยนะครับ แต่คือแบบว่าน่าจะเล่นสักเครื่องใดเครื่องหนึ่งให้แบบ ได้ลัมโบอ่ะ คือแบบ อยากข้ามการแนะนำมาก คือสามารถข้ามการแนะนำได้ไหมออกจากการแข่งได้ไหมแล้วก็เรามาดูในส่วนของตัวเกมนะครับ ว่าเซตได้สูงสุดอะไรยังไงบ้างนะครับ ข้ามก่อนนะครับ แล้วก็ ถัดไปนะครับ คือเขาอาจจะบังคับให้เราเล่นเลยนะครับผมเดี๋ยวขอดูนิดนึง นะครับอ่ะตรงนี้อาจจะติดมีบางอ่ะโอเค เราไปดูในส่วนของตัว setting นะครับ ไม่รู้ว่าเราปรับ ตัวภาพได้ไหม นะครับเกมนี้ โอเคตั้งค่าเกมครับ คุณภาพครับ ดนตรีสูงสุดครับแล้วก็ frame rate 60ครับ เปิดการแสดงภาพนะครับผมทุกอย่างเนี่ยสูงสุดนะครับในเกมเนี่ย คุณภาพสูงโอเค แล้วเราก็ คู่แข่งคว่ำ โอเคครับทุกอย่างสูงสุด ก็จะสูงแค่ตรงนี้แล้วนะครับเปิดอันนี้60เฟรมถูกแล้วนะครับเปิดแล้วนะครับ โอเค reaction โอเคคุณภาพสูงไม่ต้องกด reset โอเคถูกแล้ว นะครับ โอเคมันก็จะเป็นการเข้าใหม่อีกทีนึงนะครับผมอ่ะขออภัยนะครับผมที่ผมไม่ได้เซตมาก่อนหน้านี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผมอันนี้เข้ามาแล้วเราก็จะทำการเล่นเลยนะครับ โอเคครับ Samsung Galaxy Z Fold นะครับผมก็เป็น flagship นะครับ ก็คือนอกจากตัว S แล้วเนี่ยตัวนี้จะคือเป็นโทรศัพท์ที่แบบว่า โทรศัพท์ตัวนี้ก็จะเป็น flagship ทางด้านทางดีไซน์นะครับผมก็โอเค ต้องมาพากย์เองนะครับ แก้ใหม่พอดีเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็เพลงเนี้ยจะมีเพลงที่แบบว่าเพลงดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาอยู่ในเกมเกมนี้นะครับอ่ะทุกอย่างของเกมนะครับผมเดี๋ยวผมจะปรับเป็นสูงสุดทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อความเต็มอรรถรสในการเล่นเกมนะครับอ่ะผมก็มาเล่นเกมต่อจากเดิมเลยนะครับผมก็รถที่ผมใช้นะครับก็เป็นในส่วนของตัว Mitsubishi นะครับผมEvo นะครับโอเคครับแล้วเราก็ลองกำลังโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผมสีสันของเกมเนี่ยบอกตรงๆนะว่าสวยงามนะครับผมแล้วก็สำหรับเครื่องตัวนี้ครับก็ดูได้แบบเต็มตามากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการดูแบบระยะใกล้เลยนะครับผม คือตัวชัดนะครับ คือสีสันก็ดูแบบสวยงาม นะครับผม เพราะเกมเขาเนี่ยอยู่กันที่ความเร็วนะครับ ก็จะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะนะครับ เน้นรถคันหน้าชัดกับแบบโดยรวม กดค้างเพื่อ drift นะครับรับทราบครับ เราจะแบบโอเค เราจะไม่ให้เขาสอนได้ไหม หมุนไม่เบรกเลย ชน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 สักคัน คือการขับรถชนเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับผมสำหรับชีวิตจริง แต่นี่คือการเล่นเกมนะครับ ขับรถและคึกนี่คือห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวดนะครับก็ไม่ใช่นะครับ มาเราชนละอยู่หน้าที่หนึ่งแล้ว แชมป์แน่นอน โอเคครับ สีสันของตัวเกมเนี่ยก็ดูโอเคเลยนะครับผมก็เป็นแบบเกมแบบเล่นง่ายๆนะครับผมก็กราฟิกเนี่ยก็จะไม่เยอะอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย แต่สถานะตอนนี้ของเครื่องนะครับ 22 นาทีเนี่ยที่ผมอัดวิดีโอหน้าจอเนี่ยเครื่องเริ่มอุ่นๆแล้วนะครับผมอ่ะ ต่อมานะครับผมเกมสำหรับผู้ใหญ่นะครับในการเล่นเกมหรือว่าเด็กๆนะครับ ผมก็เล่นได้นะครับ ผมอย่างตัวนี้นะครับอ่ะมาแล้วครับผมกับตัว Pokemon Go ครับ Pokemon Go ครับผมเกมเล่นแนวตั้งนะครับ จะมีฉากตรงนี้ที่เป็นฉาก ดูว่าสีสันของตัวภาพเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็อัตราส่วนนะครับหน้าจอเนี่ยถูกซูมลงมาหรือเปล่านะครับผม อ่ะ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นที่บ้านผมนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจอนะครับ ความไหลลื่นต่างๆนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้แสดงอะไรมากมายเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อน ในส่วนของตัวโปเกมอน ตัว Android ตัวนี้ก็ดูแบบจะหนืดนะครับผมจะดูแบบไม่ยังไม่กึ่ง ตัวภาพเนี่ยยังไม่กึ่งแบบ smooth เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าภาพตัวนี้ภาพเอฟเฟกต์เนี่ยถือว่าดีนะครับ แต่เป็นหน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์ก็จริงนะครับผมแต่ว่า คือกลางจอนะครับผมของตัวนี้นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยโอเค เล่นได้ครับโปเกมอนโกนะครับผมก็เห็นโปเกมอนขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ถือว่า โอเคนะครับ โอเคเลยครับผมสำหรับใครที่ อยากเล่นเกมนะครับผมบน Samsung Galaxy Z Fold นะครับผมนี่ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับผมก็ลองเล่นดูได้นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นวันที่ 30 นะครับผมทับ6นะครับแล้วก็ Samsung Galaxy Z Fold 6 นะครับผมก็จะมาแล้วนะครับผมกับหน้าจอที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัว UI และ AI ที่มาใหม่ด้วยนะครับผมตัวเครื่องบางกว่าเดิมก็ไปลองดูกันได้นะครับผมเพื่ออาจจะตอบสนองตอบโจทย์กับการเล่นเกมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ